เครื่องปรุงร้านข้าวต้มปลาชลบุรีค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด จะออกเปรี้ยวเผ็ด อันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว จะเป็นเต้าเจี้ยวแล้วก็จะมีพริกขี้หนู ถ้าจะมีอีกทีก็คือจะมีรสเปรี้ยวของมะนาว สองตัวนี้จะเป็นตัวเด็ดเลยค่ะ แล้วก็เป็นพริกดอง เป็นพริกป่นค่ะ น้ำตาลทรายและพริกป่น น้ำปลาในชลบุรีส่วนมากจะใช้ทิพรสค่ะ